ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับรถตู้ commuter นะครับ รถตู้ commuter คันนี้นะครับ เคยติดตั้งตู้แอร์ไมโครบัสกับช่างเพชรไปประมาณ 3-4 ปีนะครับ วันนี้มาด้วยอาการ แอร์ไม่ค่อยเย็นนะครับ น้ำยาแอร์ไม่เต็มระบบนะครับ น้ำยาแอร์ขาดเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อตู้แอร์ที่ช่างเพชรเคยติดให้ไปโดยประมาณไม่ต่ำกว่า 3 ปีนะครับ ออกมาเช็ครั่วเช็คระบบให้นะครับว่าน้ำยาแอร์หายไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม รถตู้ commuter นะครับ วันนี้ ช่างเพชรตรวจเช็คนะครับ น้ำยาแอร์ขาดนะครับ ขาดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้า เปรียบเทียบกับน้ำที่เต็มขวดนะครับ ตอนนี้จะเหลือแค่ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ หลังจากช่างเพชรติดตั้งแอร์ไมโครบัสให้ก็ผ่านไป 3 ปี เต็มนะครับ 3 ปีกว่าๆนะครับ วันนี้มาด้วยอาการ น้ำยาหายนะครับ หายไปครึ่งระบบนะครับ แรงดันนะครับ อยู่ที่ 40 psi ฝั่ง high อยู่ที่100ประมาณ 140 psi นะครับ ก็คือแรงดันค่อนข้างต่ำนะครับ เนื่องจาก น้ำยาแอร์ หายไปเยอะมากนะครับ เบื้องต้นนะครับ ช่างเพชรตรวจเช็คนะครับ ด้านนอก พวกแผงคอนเดนเซอร์ ด้านหน้าและก็ แผงเสริมเรายังไม่มีปัญหานะครับ ยังไม่มีการรั่วซึม แต่ ช่างเพชรสังเกตเห็นนะครับ บริเวณ O-ring สายเข้าคอมนะครับ มีคราบน้ำมัน ซึม 100%ครับ ซึมแต่ซึมมากซึมน้อย อันนี้ ช่างเพชรจะเปลี่ยนพวก ยาง O-ring ให้นะครับ แล้วก็ จะรื้อตู้แอร์ ที่ช่างเพชรเคยติดตั้งให้ไปประมาณ 3-4 ปีนะครับตู้แอร์ไมโครบัสตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็มีแผงเสริมนะครับรถคันนี้เป็น VIP นะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะรื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากใช้งานไป 3 ปีกว่าๆนะครับ สภาพจะยังใช้ได้หรือเปล่านะครับ กับตู้แอร์ไมโครบัส ที่ช่างเพชรเคยติดตั้งให้นะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการรื้อตู้แอร์ออกมานะครับ ส่วนจุดรั่วเราเห็นชัดเจนนะครับ จุดรั่วซึม จะเห็นบริเวณนี้นะครับ บริเวณ สายเข้าคอมนะครับ O-ring รั่วนะครับ ตรงนั้น แต่เราจะถอดด้านบนมาดูด้วยนะครับ ถ้าไม่รั่วเราก็ทำการล้างทำความสะอาดนะ เพราะว่ารถคันนี้ก็3 ปีแล้วครับ ยังไม่เคยล้างนะครับ หลังจากช่างเพชรทำให้ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลารื้อออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันครับว่าจะเป็นยังไงครับผม ครับผม สภาพตู้แอร์ไมโครบัสที่ช่างเพชรติดตั้งให้ประมาณ 3-4 ปีนะครับ ก็ ดูจากสภาพนะครับฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็นี่ครับมีคราบน้ำมัน 1 จุดนะครับ ก็มี 2-3 จุดนะครับ ที่ช่างเพชรสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำมันฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ครับ หลังจากใช้งานมาประมาณ 3-4 ปีก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับ บางคันก็ได้ประมาณ 3 ปีนะครับ กับค่ายฟอร์มูล่านะครับ เป็นตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ที่ช่างเพชรติดตั้งให้เองนะครับ อันนี้ ลูกค้าแจ้งมาจนช่างเพชรจะจำไม่ได้นะครับ ว่าติดตั้งไป นานขนาดไหนครับ จน ลูกค้าบอกว่าติดกับช่างเพชรเองนะครับ วันนี้กลับมาด้วยอาการที่ลูกค้าแจ้งคือแอร์ไม่เย็นนะครับ ก็คือ ตรวจเช็คเบื้องต้นก็คือน้ำยาแอร์ขาดเยอะนะครับ ช่างเพชรทำการรื้อตู้ออกมา เดี๋ยวเราจะ ดันเช็ครั่วนะครับว่า จะรอดไม่รอดนะครับผมไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้เราจะสังเกตเห็นฟองอากาศขึ้นตำแหน่งเดิมนะครับผม อาจจะไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรหาตำแหน่งก่อนนะครับ นี่นะครับ จะมีจุดที่ รั่วซึมนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดูสักพักนะครับ จะขึ้นมาอีกนะครับตำแหน่งเดิมนะครับ นี่นะครับขึ้นมาอีกตำแหน่งเดิมนะครับผม สังเกตนานแล้วนะครับ สังเกตประมาณ2 นาทีแล้วครับยังขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ2 นาทีแล้วนะครับ ที่ช่างเพชรแช่ไว้ ก็ ยังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับตำแหน่งเดิมนะครับ จุดอื่นไม่มีนะครับ จะขึ้นตำแหน่งเดิมตลอดนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ สรุปไม่รอดนะครับอีวา หลังนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการเปลี่ยนอีวาใหม่นะครับอีวาหลังเป็นทองแดงนะครับ อันนี้แน่นอนครับทน1,000,000%นะครับ5 ปีไม่รั่วแน่นอนครับ ส่วนอันเดิมนะครับ สภาพตามที่ใช้งาน ลูกค้าว่า ประมาณ4 ปีนะครับ อีวาใหม่นะครับ เป็นร่องรอยเล็กน้อยนะครับ จากการ ขนส่งครับ แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าไม่รั่วก็คือไม่มีปัญหานะครับคอยเย็นเป็นทองแดงครับ รับประกัน1 ปี2 ปี3 ปีไม่รั่วแน่นอนนะครับ อันนี้ถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าจะทนจริงเหมือนกับช่างเพชรพูดหรือเปล่านะครับ ก็อีก5 ปีเรามาดูกันครับว่าจะยังอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าครับโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอ ประกอบคืนเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีวาน่านะครับว่า สภาพการใช้งานมา4 ปีจะตันมากตันน้อยขนาดไหนครับ ส่วนอีวาหลังไม่รอดนะครับผม โอเคครับช่างเพชรขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการประกอบนะครับผม สภาพอีวาน่านะครับ รถตู้ commuter นะครับ ช่างเพชรทำการรื้อออกมานะครับ ก็ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีรอยมิกกี้เมาส์แทะด้วยนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะปิดทางมิกกี้เมาส์ให้ด้วยนะครับ แน่นอนครับ แบบนี้กลิ่นเข้าแน่นอนครับ เดี๋ยวจะปิดทางกลิ่นเข้าให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่ามีการโดนแทะ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สภาพอีวานะครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ เนื่องจากลูกค้าเมื่อกี้มาดูตอนอีวาหลังรั่วพอดีนะครับ อีวาน่าก็ถือโอกาสถ่ายไว้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ว่าสภาพเป็นยังไงครับผม เป็นวุ้นเลยนะครับ เป็นวุ้นเลย นี่ครับ ค่อนข้างที่จะตันนะครับ ตันค่อนข้างมากเลยนะครับสภาพใบมอเตอร์นะครับ นี่เคลือบไปด้วยฝุ่นเต็มไปหมดนะครับ นี่เดี๋ยวช่างเพชรจะทำความสะอาดให้นะครับผม เดี๋ยวจะกลับมาเย็นเหมือนเดิมนะครับ จากแอร์เย็นไม่ฉ่ำนะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ รถตู้ commuter นะครับ มาด้วยอาการแรกคือน้ำยาแอร์ไม่พอนะครับ ขาดไปครึ่งหนึ่งนะครับ ช่างเพชรทำการตรวจเช็คมีจุดรั่ว จุดแรกคือ O-ring ตรงคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ถอดอีวาหลังออกมาไม่รอดนะครับ ด้านหน้าไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าสังเกตดูแล้วไม่มีคราบน้ำมันนะครับ อันนี้ช่างเพชรคิดว่าไม่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการล้างทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึง หลังจากล้างเสร็จนะครับ แล้วก็จะถอดตรงคอมเพรสเซอร์ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับว่าตรงนั้นรั่วจริงหรือเปล่า แต่ช่างเพชรยังไม่ได้ถอดนะครับ ตรงคอมเพรสเซอร์ เดี๋ยวไล่ไปทีละจุดนะครับผม โอเคครับ ช่างเพชรขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อล้างทำความสะอาดอีวาน่านะครับผม สภาพหลังจากช่างเพชรล้างทำความสะอาดนะครับ ก็จะต่างจากตอนแรกมากเลยนะครับ เพราะว่าตอนแรกฝุ่นเยอะมาก ตอนนี้ช่างเพชรก็จะทำการปิดทางหนูเข้าให้นะครับ ปิดทางมิกกี้เมาส์เข้าแล้วก็กลิ่นเข้าให้นะครับ ก็จะทำการประกอบอีวาน่าเข้าไปนะครับอีวาน่ามีการผุเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่ายังใช้งานได้นะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการปิดทางหนูเข้านะครับ แล้วก็จะประกอบอีวาน่าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะให้ดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่มีปัญหานะครับ จุดแรกที่ช่างเพชรบอกนะครับ ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ คือ บริเวณท่อแอร์ที่เข้ากับตัวคอมเพรสเซอร์นะครับ มีการรั่วซึมนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบอีวาน่าเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ช่างเพชรถอดเบาะแล้วก็ไปทำการเปลี่ยน O-ring ตรงท่อแอร์บริเวณคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ เดี๋ยวจะตัดภาพไปตอนนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาประกอบอีวาน่าก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม คอมเพรสเซอร์นะครับ ช่างเพชรทำการถอดออกมานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ จะมีคราบน้ำมันบริเวณสายนะครับข้อต่อนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นที่ O-ring นะครับ เพราะว่าใช้งานมานานมันเกิดความร้อนแล้วก็ใช้มานานแล้วก็แข็งนะครับ O-ring มันแข็งทีนี้ทำให้ไม่มีการยืดหยุ่นทำให้สารทำความเย็นหรือน้ำยาแอร์รั่วซึมออกมาได้นะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะทำการถอดแล้วให้ดู O-ring เลยนะครับ ว่าจะแข็งขนาดไหนครับผม ครับผมตอนนี้ช่างเพชรทำการรื้อน็อตออกมานะครับ นี่แข็งมากนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับ O-ring ทั้งสองตัวนี้จะนี่ครับ หมดสภาพนะครับทำให้สารทำความเย็นรั่วซึมออกมาได้นะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนนะครับผมทำให้แอร์ไม่เย็น เพราะว่าสารทำความเย็นเราหายไปตั้งครึ่งหนึ่งนะครับ ทั้งรั่วบนตู้แอร์นะครับ แล้วก็ O-ring ด้วยนะครับ ถ้าไม่ดูให้ละเอียดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่างานแอร์เป็นงานที่ต้องละเอียดมากนะครับสำหรับการเช็ครั่วนะครับ ไม่งั้นงานจะไม่จบนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรจะทำการเปลี่ยน O-ring ใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเติมน้ำมันคอมเพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะครับ จะได้ดีกว่าเติมที่สายนะครับเพราะเราเติมตรงข้อต่อคอมจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันคอมจะอยู่ที่คอมนะครับ ถ้าเราเติมที่สายถ้าไม่ได้ถอดก็เติมได้นะครับ แต่ก็ไม่ดีเท่าที่ควรเหมือนกับที่เราถอดสายแอร์ออกมา แล้วก็เติมเลยอันนี้จะชัวร์กว่านะครับผม เดี๋ยวช่างเพชรขอเวลาทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่ให้ดูไส้กรองแผงคอนเดนเซอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ช่างเพชรจะทำการเปลี่ยนไส้กรองให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ทำกับช่างเพชรไปค่อนข้างที่จะนานนะครับตู้แอร์ไมโครบัสด้านบนนะครับ <coughs> ช่างเพชรทำการติดตั้งให้ประมาณ 4 ปีนะครับ แล้วก็ชุดหน้าคาร์ดคอมน่าจะประมาณ 1 ปีนะครับ หน้าคาร์ดคอมเป็นของคูเกียเดนโซนะครับ ที่เปลี่ยนให้ลูกค้า ยังไม่เสียนะครับ ยังใช้ได้แค่ช่างเพชรยกตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เราถอดไส้กรองมานะครับ ว่าไส้กรองแผงคอนเดนเซอร์จะดำขนาดไหนครับผม ครับผมหลังจากช่างเพชรทำการถอดไส้กรองออกมานะครับ ไส้กรองที่อยู่ในแผงนะครับ แผงคอนเดนเซอร์ด้านในนะครับ ด้านในแผงคอนเดนเซอร์ ค่อนข้างที่จะตันและก็ดำทำงานไม่ได้แล้วนะครับสำหรับหน้าที่ของมันนะครับ คือ กรองสิ่งสกปรกคือตอนนี้มันกรองไม่ได้แล้วครับมันสกปรกเต็มๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูดซับความชื้นนะครับ อันนี้ก็น่าจะไม่ดูดซับแล้วนะครับ ส่วนการแยกก็ได้นิดหน่อยนะครับ ดูจากสภาพแยกของเหลวกับก๊าซออกจากกัน อันนี้มันขึ้นอยู่กับแผงนะครับตัวนี้เพราะว่ามันไม่เหมือนไดเออร์รุ่นเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นไส้กรองที่ทำหน้าที่ดูดซับความชื้น แล้วก็ กรองสิ่งสกปรกพวกฝุ่นอะไรต่างๆนะครับ ที่อยู่ในระบบแอร์นะครับ ก็จะมาติดเกาะตรงไส้กรองตัวนี้นะครับ ก็ไม่อยากจะบรรยายอะไรมากนะครับ ก็รถวิ่งมาจะเกือบล้านกิโลแล้วนะครับ อันนี้ช่างเพชรไม่มั่นใจนะครับ ว่าช่างเพชรเคยเปลี่ยนให้ลูกค้าหรือเปล่านะครับ ก็ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ช่างเพชรจะทำการจัดการเปลี่ยนใหม่ให้นะ เพราะว่ามันก็อย่างที่เห็นนะครับ มันสกปรกจริง ๆนะครับ ก็ถ่ายไปลูกค้าดูด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เวลาล้างตู้แอร์ควรที่จะเปลี่ยนไปพร้อมกันเลยนะครับ กรณีที่เราอยากจะเปลี่ยนมันเปลี่ยนเลยไม่ได้ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเราต้องปล่อยน้ำยาแอร์เราถึงจะทำการเปลี่ยนไส้กรองตัวนี้ได้นะครับ ในราคาหลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยน้ำยามาทำแค่จะเปลี่ยนไส้กรองอันนี้มันก็จะราคาหลักพันนะครับ มันต่างกันเยอะนะครับผม ถ้าเราทำเวลาล้างตู้ทีเดียวมันก็เพิ่มแค่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับ เราก็ระบบก็จะสมบูรณ์แบบขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับผมแต่ช่างเพชรขอเวลาประกอบไส้กรองคืนนะครับ แล้วก็เซตระบบ แล้วก็จะแว็กอากาศออกแล้วช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จเลยแล้วกันนะครับ จะได้ทดสอบความเย็นกันนะครับ หลังจากช่างเพชร <laughs> แก้ไขปัญหานะครับ ผมแก้ไขปัญหาเซตระบบใหม่ให้นะครับ ว่าจะกลับมาเย็นหรือเปล่าครับผมกับรถตู้ commuter คันนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมโอ้ยช่างเพชรเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างแล้วครับผม พัดลมทำงานหนึ่งตัวนะครับ ช่างเพชรประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไม่ได้ test มอเตอร์นะครับ เป็นความผิดพลาดของตัวเองแท้ๆนะครับ งานนี้งานงอกของจริงครับโอ้ยช่างเพชรต้องทำการรื้อตู้แอร์ออกมาใหม่นะครับ ตู้ไมโครบัสพอดีว่าจะติดเครื่องเติมสารทำความเย็นเข้าไป ให้มันเสร็จนะครับ วันนี้ช่างเพชรต้องเสียเวลา มาถอดมอเตอร์ออกมานะครับ แต่ว่าก็ถ่ายไว้ลูกค้าดูนะครับว่า มอเตอร์ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันหมุนแค่ตัวเดียว อันนี้ช่างเพชรจะเปลี่ยนให้เป็นทั้งสองตัวนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปลี่ยนฝั่งนี้ อีกไม่นานฝั่งนี้ก็จะตามกันไปนะครับอ๋อช่างเพชรผิดพลาดเลยครับ ไม่ได้ลองมอเตอร์ คิดว่ามันทำงานนะครับ ช่างเพชรก็ดูฝั่งเดียวฝั่งนี้ครับ ไม่ได้ test เลยครับว่ามันทำงานครบหรือเปล่านะครับ อันนี้ฝั่งนี้ทำงานนะครับฝั่งนี้ไม่ทำงาน โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรถอดออกมาเปลี่ยนมอเตอร์ใหม่ ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าประกอบเสร็จหมดทุกอย่างแล้วโอ้ยเสียเวลาจริง ๆ ครับ ความผิดพลาดของช่างเพชรนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปโทษใครครับ โทษช่างเพชรเลยครับว่าไม่ทดสอบมอเตอร์ตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ก็คิดว่ามันทำงานทำความสะอาดให้อย่างดีเลยอ๋อโอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรถอดออกมาใหม่ครับผม ครับผมตอนนี้เกิดปัญหาขึ้นนะครับ ปัญหาที่ช่างเพชร <laughs> ประกอบเข้าไปนะครับ มอเตอร์ทำงานหนึ่งตัวนะครับ ตรวจเช็คไฟ ไฟเข้ามอเตอร์นะครับ แต่มอเตอร์เสียนะครับหนึ่งตัวตัวนั้นนะครับ พังตัวนี้ทำงานนะครับ เพราะว่ายังอุ่นๆอยู่ครับ คือลูกค้าได้แจ้งช่างเพชรไว้แล้วครับว่า มอเตอร์มีเสียงดังแต่ก่อนนะครับ แต่ว่าใช้ไปใช้มามันก็ไม่ดังแล้วนะครับ มันก็น่าจะไม่ดังเพราะว่ามันหยุดหมุนนะครับ ทีนี้มันก็ทำงานหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ทราบนะครับ ช่างเพชรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่างเพชรแกะดูฝั่งเดียวนะครับ เห็นทำงานก็หาที่จุดรั่วนะครับ ประกอบเสร็จก็มั่นใจแหละครับว่ามอเตอร์ <laughs> มันใช้ได้ครับ ประกอบเข้าไป เป็นอันว่าได้ถอดใหม่เฉยเลยครับ มอเตอร์เดิมนะครับ เป็นมอเตอร์ 12 โวลต์ 8 แอมป์ 12 โวลต์ 8 แอมป์ 4,500 รอบต่อนาทีนะครับ ก็ถือว่าแรงนะครับ แต่ว่าช่างเพชรจะเพิ่มรอบให้นะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นของค่ายฟอร์มูล่านะครับเรือเอ่ยช่างเพชรลืมพูดไปนะครับ ช่างเพชรลืมพูดนะครับ อันนี้จะเป็นของค่ายฟอร์มูล่า 12 โวลต์ 8 แอมป์ 4,500 รอบนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่ช่างเพชรจะใส่ให้ลูกค้านะครับ เป็นของจอห์นชวนนะครับ เป็นค่ายของจอห์นชวนนะครับ ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ อันนี้กินแอมป์ขึ้นนะครับ เป็น 14 แอมป์นะครับ จะกินแอมป์ขึ้น แล้วก็รอบมอเตอร์จะจาก 4,500 จะเป็น 6,000 รอบต่อนาทีนะครับผม ก็ลมก็จะแรงขึ้นนะครับ ก็การกินไฟก็กินขึ้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่ารถตู้เราก็ได้ชาร์จปั่นไฟยังไงก็พอนะครับผม ไฟค่อนข้างแรงนะครับ กินแค่ 14 แอมป์กระจิบเดียวนะครับ ไม่มีปัญหาครับผม โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะใส่มอเตอร์ตัวใหม่ เดี๋ยวประกอบไมโครบัสคืนเข้าไปรอบที่สองครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะตัดภาพไปตอนที่เติมสารทำความเย็นเสร็จนะครับ แล้วก็ไปดูมอเตอร์จะทำงานไหมครับเมื่อกี้ได้ถอดลงมาใหม่นะครับ ตู้ไมโครบัสเราครับ โอเคครับ เดี๋ยวช่างเพชรจัดการก่อนครับ เดี๋ยวจะไม่เสร็จครับผม รถตู้ commuter นะครับ หลังจากช่างเพชรถอดประกอบตู้แอร์ไมโครบัสสองรอบนะครับ ถอดแล้วก็ใส่สองรอบนะครับ เนื่องจากพัดลมเสียนะครับ ไม่ได้ดู ตอนนี้ช่างเพชรเติมสารทำความเย็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ แรงดันฝั่ง low นะครับ อยู่ที่ประมาณ 50 PSI นะครับ ฝั่ง high อยู่ที่ประมาณ 170 PSI นะครับ เพราะว่าห้องเครื่องช่างเพชรยังไม่ได้ประกอบยังไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ช่างเพชรจะมาให้ดูก่อนนะครับผม ส่วนด้านในนะครับ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูครับผม กับรถตู้ commuter คันนี้นะครับ นี่นะครับ โอเลี้ยงช่างเพชรทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ โอเลี้ยง ทำล้างคอมให้ด้วยนะครับ ก็ไม่มีคราบน้ำมันแล้วนะครับ ถ้ามีอีกจะได้สังเกตง่ายๆนะครับผม ส่วนตู้แอร์ไมโครบัสนะครับเมื่อกี้ช่างเพชรถอดออกมา เปลี่ยนพัดลมใหม่นะครับ เพราะว่าไม่หมุนหนึ่งตัวนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนทั้งสองตัวนะครับ ถ้าเปลี่ยนหนึ่งตัว เราก็จะได้มาถอดเปลี่ยนอีกใหม่อีกข้างหนึ่งนะครับ อีกไม่นานนะครับ ก็อันนี้ยังไม่ได้แจ้งลูกค้านะครับ เพราะว่าตอนแรก ช่างเพชรไม่ได้ดูพัดลมนะครับ คิดว่ามันทำงาน ประกอบเสร็จเมื่อกี้นะครับ พอจะเติมน้ำยาแค่นั้นแหละ พัดลมหมุนแค่ตัวเดียวไปวัดไฟดูไฟ มา 12 โวลต์นะครับ ก็ได้ยกลงมาใหม่นะครับผม ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับ หมุนทั้งสองตัวนะครับ ทั้ง4ใบหมุนทำงานนะครับ แล้วก็เพิ่มรอบให้ด้วยนะครับ ลมจะแรงขึ้นนะครับผม ส่วนความเย็นเดี๋ยวเราค่อย test กันนะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีเสียงดังนะครับ เวลา ติดเครื่องแทบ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 ประมาณนั้นนะครับไม่ใช่สามซ่านะครับ ช่างเพชรสงสัยมีอยู่2อย่างนะครับ จะเป็น มูเล่ไดชาร์จนะครับมูเล่ไดชาร์จหรือไม่ก็สายพานนะครับ แต่ยังไม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ดังนะครับ ตอนนี้ไม่ดัง ก็ ช่างเพชรก็จะแนะนำให้ลูกค้าใช้ไปก่อนนะครับให้ดังชัดเจนกว่านี้ ให้มันดังเสียงดังชัดเจนกว่านี้ มันจะได้ เปลี่ยนถูกตัวนะครับกลัวเปลี่ยนไม่ถูกตัว แล้วจะเสียตังค์ฟรีครับผม โอเคครับเดี๋ยวช่างเพชรขอเก็บงานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบความเย็นกันอีกรอบหนึ่งครับผม รถตู้ commuter นะครับช่างเพชรทำการตรวจเช็คเบื้องต้นตอนเข้ามานะครับ ที่ลูกค้าแจ้งว่าแอร์ เย็นไม่ฉ่ำนะครับ เราตรวจสอบเบื้องต้นก็คือน้ำยาแอร์ขาดเยอะนะครับ ก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ หนึ่งอีวา ตู้แอร์หลังตู้แอร์ไมโครบัสหลังรั่วนะครับ แล้วก็โอลิงก็รั่วซึมนะครับ ตรง ข้อต่อคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ไอ้ไส้กรองแผงตันเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ช่างเพชรถอด ตู้แอร์2รอบนะครับ เพราะว่าช่างเพชรไม่ได้ดู พัดลมนะครับ ประกอบขึ้นไปแล้วเสร็จเรียบร้อยจะเติมน้ำยาปรากฏว่าพัดลมตู้แอร์หมุนตัวเดียวนะครับ งานเข้าครับผม แล้วก็ตอนนี้ช่างเพชรแก้ไขปัญหาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ประกอบขึ้นรอบที่2นะครับ ตอนนี้เรามา test ความเย็นกันนะครับผม หลังจากที่ช่างเพชร ประกอบนะครับ อุณหภูมิที่ออกมาจากช่องลมแอร์หน้านะครับ ตอนนี้ก็ ถือว่ากลับมาใช้งานได้นะครับ แอร์ก็เริ่มเย็นจะต่ำกว่า 10 องศานะครับ ช่างเพชรไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ ก็จะถือโอกาสจบคลิปเลยนะครับ
เนื่องจากลูกค้ามานั่งรอนะครับ เพราะว่าช่างเพชรก็ทำนานพอสมควรแล้วนะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะทดสอบความเย็นข้างหน้าแบบชัดเจนให้นะครับ เพราะว่าเกรงใจลูกค้านะครับ ส่วนอุณหภูมิช่องลมหน้าที่ทำได้นะครับ ก็อยู่ที่ 11 องศานะครับ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ เพราะว่าช่างเพชรเร่งรีบนะครับ ก็อุณหภูมิด้านหลังก็ช่างเพชรทดสอบนะครับ เริ่มเย็นสบายแล้วนะครับผม ด้านบนเป็นตู้แอร์ไมโครบัสนะครับ ด้านหลังเป็น VIP เดี๋ยวเรามาดูกันอุณหภูมิในห้องโดยสารนะครับ ด้านหลังจะอยู่ที่ 17 องศานะครับ ที่อุณหภูมิช่องลมออกมานะครับ แล้วก็ด้านหน้าอยู่ที่ 11.0 องศานะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ การที่ช่างเพชรไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ เพราะว่าไม่มีคนเร่งเครื่องยนต์ให้นะครับ 11.0 องศานะครับ ก็เย็นฉ่ำเกินไปนะครับ หลังจากช่างเพชรเซตระบบให้นะครับ ก็นี่ครับ 11.0 องศานะครับ ด้านบนจะเป็น VIP อย่างสวยเลยนะครับ ตู้แอร์ไมโครบัสช่างเพชรเป็นคนติดตั้งให้เองนะครับ ก็ถือว่าเย็นฉ่ำนะครับ 17 องศาสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดซับกดติดตามให้ช่างเพชรด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ FC ใหม่แล้วก็ FC เก่านะครับ ยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับที่ดูจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ สุดท้ายท้ายสุดแต่ไม่สุดท้าย ช่างเพชรกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม